น้ำลายจะไหลอะพูดเยอะอะแล้วเหมือนกินน้ำมาใช่ไหม <laughs> กักน้ำลายไม่อยู่เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยอะ อ๋อเอาไปแล้วนี่นา เอ้ยใครทำอะไรทำไม มันดังอะไรปิ๊งปิ๊ง หาตังไปมอด้วยตัวเองใช่เฮ้ยหนูเล่าอะไรฟังมา คือหนูอะ ตอนแรกหนูผอมลงใช่ไหมหนูผอมลงน้ำหนักประมาณ 5 5 51 52แล้วแบบว่าเนื้อแล้วแบบเขาเรียกอะไรอะไขมันช่วงอกช่วงอะไรเงี้ยแม่งยุบลงอะมันหายไปอะ แล้วทีนี้หนูก็เลยปั้นหนูจะปั้นหุ่นใหม่ก็คือหนูจะกินเยอะๆกินเยอะเพื่อให้แบบว่าไขมันมันในนี่ไงแล้วทีนี้หนูก็ แล้วหนูค่อยลดเอวลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าหนูเป็นคนชอบให้แบบว่า ยังไงนะ ขาเล็กแล้วก็เอวเล็กแค่นั้นเลย แต่พอหนูกินเยอะใช่ไหมหนูหยุดไม่อยู่หนูก็กินเยอะเข้าไปใหญ่เลย หน้ามันก็อ้วน <laughs> อ๋อมันถึงครึ่งมันก็เลยได้ยินเสียงปิ๊ง คิดว่าบิดเกล ป๋าขาป๋าไปไหนกันหมด ไม่กล้าตั้งอันนี้เลยอ่ะ พี่เซเว่นไม่อยู่เลยไม่กล้าตั้ง ถ้าพี่เซเว่นอยู่ก็จะกล้าตั้งหน่อย คิดถึงพี่เซเว่นวะหนูไม่ได้บอกเวลาที่หนูจะมาไลฟ์ไงพี่เซเว่นคงไม่ว่างมั้ง สวัสดีค่ะ พี่เซเว่น ไม่รู้ว่าแต่เขาน่าจะไม่รู้ว่าหนูมาไลฟ์ด้วย สวัสดีค่ะพี่ๆคนอื่นๆสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันจันทร์ต้องไปแก้สอบ <laughs> พี่ก็เพิ่งรู้ทำไมอะคิดถึงเหรอคะ แค่หายไป ทั้งอาทิตย์หายไป5 วันคิดถึงเหรอคะ เงินในธนาคารป๋าอยู่ เอาแย่จัง <laughs> ขอบคุณนะคะอุ๊ยเพิ่งได้ไอติม ตั้งแต่ไลฟ์มาอะ ไหนๆก็มีภูมิส่งไอติมให้แหละ หนึ่ง พอแหละ สิทธิได้แค่อันเดียวพอ ไม่เอาพี่ข้าวโพดพอเห็นหนู ทำเลียหน่อยส่งไอติมมาเลยนะไม่เอาแล้ว กระแดะมีคนส่งน้อยงั้นพอแล้วนะห้ามส่งแล้วนะ อืมหืม อืม มีหนึ่งก็ต้องมีสอง ไม่เอาแล้วพอแล้วหมดโควต้า หมดโควต้าแล้วค่ะ หมดโควต้าแล้ว ทุกคนค่ะ ระวังโดนบล็อกนะ ระวังโดนบล็อกนะเพื่อนหนูออนต่ออยู่เพื่อนหนูเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นแอดมินให้ หนูเพิ่มให้เป็นให้มันคอยบล็อกให้ ระวังโดนบล็อกนะคะหนูอาจจะไม่ได้บล็อกเองแต่อาจจะโดนเพื่อนหนูบล็อกนะถ้าเมนแปลกๆยุงกัดที่น้องไม่ใช่ยุงค่ะไฝ ถ้าใครดูไม่ได้คือโดนเพื่อนบล็อกนะ เพื่อนมันออนอยู่อะมันน่าจะเข้าดูมาดูไลฟ์หนูเนี่ยแหละหนูเพิ่มให้มันไอ้นี่ไว้ไงหนูบอกว่าบล็อกได้ตามสบายใจแต่ห้ามบล็อกไอ้นี่ ห้ามบล็อกคนที่หนูชอบเรียก สวัสดีค่ะ หมูเด้งเหรอ ทำอะไรอะหนูเด้งไม่ได้อะจับแก้มแทนได้ไหมอะ ใช่จิ้งจกมันอยู่ตรงข้าง ไอเนี่ยอะไรวะ ข้างหน้าบ้านอะตรงหน้าต่างอะ ใคร ได้เสร็จแล้ว แสดงว่ามีคนพิเศษ ไม่ค่ะเพื่อนเป็นผู้หญิงเพื่อนชื่อ ชื่อวิวค่ะ แต่ว่าถ้าชื่อเต็มจริงๆชื่อ ภาพวิวภาพวิวอะภาพวิวอะเข้าใจไหม ชื่อชานิสลาชื่อเพอไหม เพื่อนเป็นผู้หญิงเพื่อนสนิทเนี่ยแหละค่ะ แอดรายงานตัวหน่อย เพื่อนใช้แอคหลุมอะค่ะ แต่ตัวจริงเพื่อนสวย เพื่อนนมใหญ่มากอะ ยิ่งกว่าหนูอีกสวยตอนสมัยเรียนเพื่อนเป็นประธานนักเรียน แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ท็อปสุดในรุ่นอะ แล้วก็เป็น เชิงเหมือนเป็นดาวโรงเรียนประมาณนั้น <laughs> เพื่อน เพื่อนไอ้นี่ไง เข้ามาดูบ่อยก็เลยบอกว่าเอองั้นคอยบอกให้ด้วยนะอะไรอย่างงี้ สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวถ้ามาไลฟ์หนูจะบอกไว้นะแต่ว่าวันนี้หนูก็บอกแล้วแต่ว่าหนูอะ หนูไม่มั่นใจตัวเองหนูก็เลยลบโน้ตทิ้งไปแต่หนูบอกไปแล้วว่าหนูจะมาไลฟ์ตอน5 ทุ่ม แต่ก็เกินเวลาอยู่ดี สวัสดีค่ะคนที่อยู่กับหนูนะคะ400คนนี้ ทำไมเขาพิมพ์แปลกๆหนูบอกดีกว่าอันนี้หนูบอกเองเลย ไม่อะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อย่ากัดปากได้ไหม <laughs> พรุ่งนี้ตื่นเช้าๆด้วยนะคะทุกคน